อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการจองฉีดวัคซีนสำหรับกลุ่มผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นที่เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังมี สาม ช่องทางด้วยกันผ่านแอปหมอพร้อม
ค่ะ
ผ่านทางโรงพยาบาลที่ท่านมีประวัติอยู่หรือว่ารพสตโรงพยาบาลส่งเสริมรวมทั้งอสมใกล้บ้านก็ได้นะครับแต่ที่ผ่านมามักได้ยินหลายคนบ่นว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยเจอปัญหาบ่อยนะเต็มมั่งอะไรมั่งนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลพาไปดูอีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือจองฉีดวัคซีนที่รพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่คนมาลงไม่เยอะนะครับเห็นบอกว่าไม่ถึงสามนาทีก็ได้วันนัดเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อืม อืม ค่ะ
การจองฉีดวัคซีนโควิดสำหรับผู้สูงวัยและกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังนอกจากจะจองผ่านแอปหมอพร้อมแล้วนะคะก็ยังสามารถไปจองได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านอย่างเช่นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทพารักษ์แห่งนี้ค่ะ นับตั้งแต่เปิดให้จองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มเรื้อรังเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาลงทะเบียนต่อเนื่องค่ะเนื่องจากใช้เวลาไม่นานเพียงไม่ถึง สาม นาทีและไม่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมเช่นครูสอนวิชาชีพวัย หกสิบสาม ปีคนนี้มาลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนตั้งแต่เช้าได้คิวฉีดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่โรงพยาบาลสมุทรปราการทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันตนเองและครอบครัวให้ห่างจากโรคโควิดค่ะเนื่องด้วยหน้าที่การงานที่ต้องพบปะกับคนจำนวนมากอีกทั้งพื้นที่สมุทรปราการยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงจึงต้องการฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้ก่อน
เพราะวันวันหนึ่งเวลาเราออกเอ่อเวลาเราออกสอนเนี่ยเยอะสอนพวกพวกแบบชุมชน จะเยอะมากไงฮะแล้วก็แต่ละที่นี่แบบที่เราดูข่าวอะ จะจุดเสี่ยงทั้งนั้นค่ะนั้นเราเราควรควรแบบฉีดไว้ก่อนค่ะถามว่าอุ่นไหมถามว่าถามก็ยังมีก็ยังมีความเสี่ยงนะคะใช่ไหมฮะก็ก็ก็ยังแบบกลัวเหมือนกัน แต่ว่าฉีดไว้ดีกว่า
พื้นที่ตำบลเทพารักษ์มีผู้สูงอายุ สี่พันเก้าร้อย คน มีผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มเรื้อรัง สี่พันแปดร้อย คน โดยส่วนใหญ่ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนผ่านแอปหมอพร้อม และประมาณ ห้าร้อย กว่าคน ลงทะเบียนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้ โดยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมไม่สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีอสมมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดสมัครใจเพิ่มเติมจากรอบแรกด้วย
มาให้จองที่รพสตของเรานะครับ แล้วก็เขาจะได้ใบนัดกลับไป ใบนัด ระบุโรงพยาบาลที่ฉีดก็คือโรงพยาบาลสมุทรปราการ วันที่ฉีดกับเวลาที่ทางโรงพยาบาลนัด ที่อยากฉีดส่วนหนึ่งเนี่ยคงจะเห็นภาพของ ผู้ป่วยโควิด ซึ่งในระลอกนี้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ติดง่าย ที่สำคัญที่สุดก็มีมีผู้เสียชีวิต ให้เห็นเป็นตัวอย่างก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยมีความตระหนักในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะฮะ
ก็คือออกจากสื่อสื่อต่างๆ จากหมอที่ให้ความมั่นใจ แล้วก็มองจากเพื่อนๆ จาก ครูจากหลายๆหน่วยงานทั้งพร้อมทั้งหมอเขาฉีดเลยรู้สึกมั่นใจมั่นใจแล้วจะได้ลดการอัตราลดการตายนะลดการบาดเจ็บ เห็นไหมคะอ่าเนี่ยเลยจึงมั่นใจเที่ยวนี้ก็เลยลงฉีดค่ะ
กลุ่มเป้าหมายสำหรับการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รอบนี้มี สิบหก ล้านคนค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จำนวน สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนคน และผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง สี่ล้านสามแสนคน ซึ่งทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อลดความรุนแรงของโรคในกลุ่มเสี่ยงเสียชีวิตสูง โดยจะเริ่มฉีดในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ดีในเพจหมอพร้อมรายงานตัวเลขจองคิวฉีดวัคซีนสะสมจนถึงวันนี้ รวมแล้วมีเพียง หนึ่งล้านหกแสนแปดพันหก คน จากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด สิบหก ล้านคน จึงเกิดคำถามตามมาว่า เปิดให้จองฉีดวัคซีนผ่านมาแล้วถึง สิบ วัน แต่เหตุใดยอดจองถึงยังน้อยอยู่ เยาวลักษณ์โบราณมูล สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน